พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผู้ใดฉลาดให้เลือกทางพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเราพบกันวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันที่เราจะได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระวจนธรรมที่เราจะใช้ศึกษาด้วยกันในวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นพระธรรมสดุดีนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาศึกษาพระธรรมสดุดีด้วยกันนะครับ ผมจะขอนำพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบเจ็ด มาอ่านเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจให้กับเราทั้งหลายด้วยกันนะครับพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบเจ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลา แล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้นแต่บ้านไม่ได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา แต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลา สร้างบ้านของตนไว้บนทราย แล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น บ้านนั้นก็พังทลายลงและการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่ คุณผู้ฟังครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่มีสติปัญญานะครับที่สร้างบ้านของเราไว้บนศิลา สร้างบ้านของเราไว้ที่พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงเป็นศิลามั่นคงสำหรับชีวิตของเราถ้าเราหยั่งรากชีวิตของเราอยู่ในพระคำของพระเจ้าอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วไม่ว่าจะเป็นคลื่นลมไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำไหลเชี่ยวปานใดพายุจะแรงปานใดก็ไม่อาจที่จะล้มเราทั้งหลายซึ่งหยั่งรากอยู่ในศิลานิรันดร์คือองค์พระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีวันนี้นะครับที่เราจะศึกษาด้วยกันผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับสดุดีบทที่สองนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสอง พระธรรมสดุดีบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเจ้าทรงสัญญากับผู้รับการเจิม เหตุใดบรรดาประชาชาติจึงคิดกบฏ ทำไมชาวประเทศทั้งหลายคิดลมลมแรงแรง บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตนเองขึ้น และนักปกครองปรึกษากันต่อสู้พระยาเว กับผู้รับการเจิมของพระองค์กล่าวว่า ให้เราหักโซ่ตรวนและสลัดเครื่องจำจองของเขาให้พ้นจากเราเถิด พระองค์ผู้ประทับในสวรรค์ทรงพระสวน องค์เจ้านายทรงเย้ยหยันเขาเหล่านั้นแล้วตรัสกับเขาทั้งหลายด้วยความกริ้วและด้วยความเดือดดาลก็ทรงทำให้เขาหวาดกลัวตรัสว่า เราเองได้ตั้งกษัตริย์ของเราไว้แล้วบนสิโยนภูเขาบริสุทธิ์ของเรา ข้าพเจ้าจะบอกถึงกฎเกณฑ์ของพระยาเว พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเป็นบุตรของเรา วันนี้เราให้กำเนิดเจ้าแล้ว จงขอจากเราเถิด และเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้าตลอดจนแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า เจ้าจะตีพวกเขาให้แตกด้วยคทาเหล็ก และฟาดให้แหลกเป็นชิ้นๆดุจภาชนะของช่างปั้นหม้อ เพราะฉะนั้น กษัตริย์ทั้งหลายเอ๋ยจงฉลาดเถิด บรรดาผู้ปกครองแห่งแผ่นดินโลกเอ๋ย จงรับคำเตือนเถิด จงปรนนิบัติพระยาเวด้วยความยำเกรง และจงเปรมปรีจนเนื้อเต้น จงจุมพิษพระบุตรหาไม่พระองค์จะกริ้ว และเจ้าต้องพินาศจากทางนั้นเพราะความกริ้วของพระองค์จุดให้ลุกได้รวดเร็ว ทุกคนที่เข้ามาลี้ภัยในพระองค์ก็เป็นสุข จบพระธรรมสดุดีบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้ผมจะนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งและบทที่สองมีความเกี่ยวเนื่องกัน พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งนั้น เชิญชวนให้เราเลือกทางที่ชอบธรรมของพระเจ้า และบทที่สอง หนุนใจให้คนมีปัญญาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เพลงสดุดีนี้ได้ใช้ในพิธีราชาภิเษก เวลากษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ กษัตริย์ที่เคยอยู่ใต้การปกครองก็มักจะฉวยโอกาสกบฏต่อกษัตริย์องค์ใหม่ที่พระเจ้าทรงเจิม ดังนั้นสดุดีจึงเตือนสติด้วยคำถาม และคำตอบก็มาจากพระเจ้า สำหรับเนื้อความในข้อที่สามนั้นได้สอนเราว่า หลายต่อหลายครั้งสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าเป็นสิ่งร้ายคือเป็นโซ่ตรวนเป็นเสมือนเครื่องจำจอง แต่ความจริงแล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี การปกครองของพระเจ้า ถือได้ว่าเป็นโซ่ตรวนเป็นเชือกแห่งความรัก เป็นพระบัญญัติแห่งความรัก ซึ่งเป็นข้อห้าม ก็เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่ดี อาจารย์เปโตรได้เทศนาโดยยกพระธรรมในพระธรรมสดุดีบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสามนี้นะครับซึ่งเราจะพบคำสอนนี้คำเทศนานี้ในกิจการบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบแปดนะครับ ดังนั้นเราจึงเข้าใจได้ว่าทั้งเฮโรด ปีลาตประชาชน และบรรดาประชาชาติทั้งหลาย ต่างมารวมกันต่อต้านพระคริสต์ผู้ถูกเจิมของพระเจ้า กษัตริย์เป็นผู้ถูกเจิมเพราะพระเจ้าได้ทรงตั้งท่านไว้เพื่อให้ปกครองอย่างยุติธรรม ขจัดการกบฏและความชั่วออกไป ผู้ถูกเจิมนี้เล็งไกลไปถึงพระเยซูคริสต์ด้วยวลีที่บอกว่า เจ้าเป็นบุตรของเรา ซึ่งองค์พระเยซูคริสต์พระองค์จะทรงพิพากษาโลกและซาตานและจะทรงครอบครองอย่างสมบูรณ์เมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่สอง ดังนั้นคนที่ฉลาด คือคนที่เลือกพระเจ้า และเลือกที่จะยำเกรง เลือกที่จะรับใช้ เลือกที่จะปรนนิบัติและนมัสการหรือจุมพิตพระองค์ เขาเหล่านั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขแท้รับพระพรแท้จากพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่ได้บังคับใครให้เชื่อฟังพระองค์แต่พระองค์ทรงเชื้อเชิญทรงเชิญชวนให้เรามีสติปัญญาที่จะเลือกเชื่อฟังพระองค์ คุณผู้ฟังครับดังนั้นเมื่อเราได้อ่านในพระธรรมสดุดีบทที่สองนี้นะครับอยากจะให้เราได้มีโอกาสอ่านแล้วทบทวนใคร่ครวญแล้วถามตัวเราเองว่าแท้ที่จริงแล้วตัวฉันเนี่ยได้กบฏต่อพระเจ้ากบฏต่อพระคริสต์จริงหรือเปล่า และถามอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะแล้วฉันเป็นคนที่มีสติปัญญาไหมฉันฉลาดไหม แล้วถามว่าฉันปรนนิบัติพระเจ้าอย่างไร และถามต่อไปว่าฉันจุมพิตหรือนมัสการพระคริสต์อย่างไร ฉันลี้ภัยในพระเยซูจริงหรือเปล่า ฉันยอมให้พระคุณความรักของพระเยซูนั้นปกป้องล้อมรอบชีวิตของฉันตลอดเวลาหรือว่าฉันพยายามจะหนีออกจากการคุ้มครองของพระองค์ คุณผู้ฟังครับให้ท่านใช้เวลามีโอกาสทบทวนคำถามเหล่านี้แล้วเริ่มต้นสารภาพกลับใจใหม่ถ้าหากว่าคำถามเหล่านี้มีคำตอบบอกว่าไม่ใช่หรือฉันกบฏหรือฉันไม่มีสติปัญญาฉันยังไม่ได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าหรือฉันยังไม่ได้นมัสการพระเจ้าของฉันด้วยสุดจิตสุดใจอะไรแบบนี้ให้เราเริ่มต้นใหม่เพื่อชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ได้รับพระพรอย่างเต็มที่และเป็นพรส่งต่อไปยังผู้อื่นด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป วันนี้ขอให้การนมัสการของท่านเป็นพรและรับพระพรเต็มล้นในชีวิตของท่านและท่ามกลางพี่น้องในคริสตจักรของท่านนะครับ จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่านสวัสดีครับ
ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีความรักมากมาย สุขใจเมื่อได้เข้ามา สัมผัสความรักจากพระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงประทานเพื่อเรา ให้เป็นเสมือนร่มเงา ที่เราได้พักพิง อบอุ่นทุกครั้ง เมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีพี่น้องมากมาย ที่เข้ามาร่วมพระกาย เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงจัดเตรียมเพื่อเรา ใต้ร่มพระคุณของเรา มีความรักให้แก่ทุกทุกคน อบอุ่นทุกครั้ง เมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวาย แด่พระองค์ผู้เดียว